ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง สี่สิบ สว เปล่า คาดคืนนี้ลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านฉลุย ป๋าเปรมชี้ทุจริตฝังลึก เพราะคนเห็นแก่เงินมากกว่าจริยธรรม ย้ำไม่ควรให้ลูกหลานว่าเนรคุณแผ่นดิน สุขุมพันธ์เปิดตัวรองผู้ว่าและคณะที่ปรึกษาชุดใหญ่ เลื่อนรับทราบข้อกล่าวหาคดี บี ที เอส กนง.มีมติคงดอกเบี้ย เผยเศรษฐกิจโลกยังเปราะบาง เงินลงทุนและอัตราแลกเปลี่ยนผันผวน มหาลัยศิลปากรงดรับนักศึกษานิเทศ วุ่นอาจารย์นักศึกษาล่าชื่อให้สกอ.ยกเลิกคำสั่ง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่มติชนข่าวค่ำค่ะ ประจำวันพุธที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่กับเราสองคนดิฉันอารีรัตน์สุขรุ่งเรืองค่ะ
และดิฉันวีรันพัฒน์อินทมาค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ มีมติรับคำร้องมาตรา หกสิบแปด และ สองร้อยสามสิบเจ็ด แต่ว่าไม่สั่งคุ้มครองชั่วคราวนะคะ ทำให้การประชุมสภาวันนี้ดำเนินต่อไปได้ค่ะ
ค่ะขณะที่ประธานรัฐสภานะคะก็เชื่อว่าการประชุมในวันนี้นะคะจะเสร็จสิ้นลงภายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาก่อนที่จะมีการลงมติโดยการขานชื่อ วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องร้องเรียนของกลุ่ม สี่สิบ สว หลังจากนายสมชายแสวงการ สวสรรหาใช้สิทธิตามมาตรา หกสิบแปด เพื่อให้ยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด และมาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด ของรัฐสภา โดยภายหลังการประชุมศาลรัฐธรรมนูญมีมติ สามต่อสอง ให้รับคำร้องดังกล่าวไว้พิจารณา ยกคำขอคุ้มครองชั่วคราวในกรณีฉุกเฉิน เพราะไม่ปรากฏมูลเหตุอันเป็นการฉุกเฉิน ทำให้การประชุมสภาดำเนินการต่อไปได้พร้อมกับขอให้ผู้ร้องทำสำเนาคำร้องให้ผู้ถูกร้องทำคำชี้แจงภายใน สิบห้า วัน ทั้งนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญขาดการประชุมนัดนี้ถึงสี่ท่าน
สมาชิกรัฐสภานั้น ผมว่าผม
ด้านนายนิคมไวยรัตน์พานิชรองประธานรัฐสภากล่าวว่าการประชุมวันนี้จะเสร็จภายในเวลายี่สิบสอง
นะครับ มันจะเป็นใจว่าตัดไมค์ท่านเองนะครับเห็นไหมครับไมโครโฟนยังบอกว่าท่านไม่ควรทำหน้าที่นี้ครับ
นาฬิกา จากนั้นจะเป็นการลงมติในวาระแรกแบบเปิดเผยโดยการขานชื่อ
หนึ่ง แก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้สิทธิ
นายดิเรกถึงฝั่งสสนนทบุรี
และเสรีภาพของ
สวนนทบุรีในฐานะผู้นำยื่นญัตติขอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสามสิบเจ็ดและมาตรา
กระผมนายดิเรกถึงฝั่ง สมาชิกวุฒิสภา จังหวัดนนทบุรี
หกสิบแปด
และคณะ
กล่าวว่ามติของศาลรัฐธรรมนูญเป็นเพียงการรับเรื่องไว้พิจารณาเท่านั้น
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา และในฐานะผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งไม่มีผลกระทบต่อการพิจารณาในวาระแรกหรือสมาชิกรัฐสภายังคงลงมติรับหลักการได้
แห่งราชอาณาจักรไทย
อย่างไรก็ตามในวันพรุ่งนี้ต้องคอยติดตามค่ะว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จะมีการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีปล่อยกู้ สามสิบ ล้านบาทให้บริษัทสามีตัวเองหรือไม่
ประธานองคมนตรีค่ะปาฐกถาพิเศษเรื่องภัยทุจริตที่ร้ายแรงฝังรากลึกนะคะ เนื่องจากว่าคนเห็นแก่เงินมากกว่าจริยธรรมค่ะ แล้วก็ไม่ควรให้ลูกหลานกล่าวหาว่าเนรคุณ
Those who immerse themselves in corruption, be they the employee or employer, men or women, rich or poor, are driven by greed, seeking more and more money, wanting to be richer and richer. They don't care if what they are doing is illegal. We can ignore.
พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธาน องคมนตรีและรัฐบุรุษ
We must fight
เป็นประธานในพิธีเปิดงานสัมมนาเชิงวิชาการระดับนานาชาติ
to
ผู้ตรวจการแผ่นดิน และในโอกาสครบรอบ สิบสาม ปีผู้ตรวจการแผ่นดิน โดยปาฐกถาพิเศษตอนหนึ่งเกี่ยวกับการทุจริตในตำแหน่งหน้าที่ ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงต่อชาติบ้านเมืองที่สุด โดยความชั่วร้ายเหล่านี้ถูกฝังรากลึกลงในชาติ นับว่าเป็นสิ่งที่น่าอับอายต่อการซึ่งต่อการคอร์รัปชันถือว่าเป็นหน้าที่ของทุกคน หากไม่ช่วยกัน ถือว่าไม่เกิดมาเพื่อตอบคุณแผ่นดิน และคนรุ่นหลังจะมองว่าเราเป็นคนเนรคุณ ขณะที่นางผานิชนิติทัณฑ์ประภาสประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้สัมภาษณ์ถึงบทบาทการทำงานว่าที่ผ่านมาองค์กรอิสระอาจถูกมองว่ารับใช้ฝ่ายต่างๆ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แม้ว่าจะเป็นอุปสรรคในการทำงานบางครั้งพร้อมฝากช่องทางให้ประชาชนร้องเรียนจริยธรรมนักการเมืองผ่านเว็บไซต์ผู้ตรวจการแผ่นดิน และสายด่วน หนึ่งหกเจ็ดหก
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะลงนามแต่งตั้งทีมรองผู้ว่ากทมและคณะทำงานฝ่ายการเมืองแล้วนะคะพร้อมกับขอเลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหาคดีส่วนต่อขยาย บี ที เอส ต่อ ดี เอส ไอ ออกไปก่อนเนื่องจากว่าติดภารกิจ วันนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงนามในหนังสือแต่งตั้งทีมรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและคณะทำงานฝ่ายการเมืองโดยมีรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจำนวนสี่คนประกอบด้วยนายจุมพลสำเภาพลอดีตปลัดกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินางผุสดีตามไทยอดีตสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และนายอมรกิจชเวงกุลอดีตกรรมการอำนวยการบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดนอกจากนี้ยังแต่งตั้งนายวัลลภสุวรรณดีประธานที่ปรึกษาและที่ปรึกษาอีกเจ็ดคนอาทิพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและมีนางสาวอนุสรีทัพสุวรรณกลับมาเป็นเลขานุการอีกครั้ง
ขณะเดียวกันในวันที่ สิบ เมษายนนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
หนังสือเรียกหม่อม
จะเรียกหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์และรองผู้ว่าอีกสองคน
ราชวงศ์สุขุมพันธ์นะครับ กับ
คือนายอมรและนายจุมพลพร้อมพวกอีกแปดคน
ผู้ต้องนะครับ ท่านดูเพสข่าวที่ห้านะครับ
รับทราบข้อกล่าวหาฐานร่วมกันประกอบกิจการรถรางโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือได้รับสัมปทานจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ที่ประสานมาเป็น
ตามประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ห้าสิบแปด
ทางการก็มีท่านปลัดกทมท่าน
ซึ่งนาง ซึ่งนางนินนาถชลิตานนท์ปลัดกรุงเทพมหานครประสานมายังดีเอสไอ
ไป ขณะนี้เราคุ้มครองพยานแล้ว
ขอเลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหาออกไปแล้วเนื่องจากว่าติดภารกิจเดินทางไปต่างประเทศ
ทีนี้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่ทหารพลานนาวิกโยธินถูกอุ้มฆ่านะคะ โดยเร่งให้เจ้าหน้าที่ติดตามผู้ทำผิดมาลงโทษให้ได้ค่ะ พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีที่พลทหารมะอีลาโตะลู อายุ ยี่สิบสี่ ปี สังกัดกองพันทหารราบที่ เจ็ด กรมทหารราบที่ สาม กองพลนาวิกโยธินภาคใต้ ค่ายจุฬาภรณ์ถูกกลุ่มคนร้ายจำนวน แปด คนแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่ทหารมีอาวุธปืนครบมือ บุกจี้ตัว ก่อนที่จะพบศพพลทหารมะอีลาถูกยิงเสียชีวิต ว่ารู้สึกเสียใจและต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ ซึ่งหากว่าทำได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่ายอมไม่ได้ ทั้งนี้จะไม่มีการกำชับนาวิกโยธินให้ระวังตัว เพราะว่านาวิกโยธินส่วนใหญ่ฉลาดพอที่จะรู้ว่าต้องทำอย่างไร อย่างไรก็ตามก็ต้องมีการพูดคุยและก็ดำเนินการให้เกิดความสงบสุขและก็ยังต้องทำควบคู่กันไป พร้อมกับย้ำว่าอย่างน้อยการพูดคุยสันติภาพทำให้ผู้ก่อความไม่สงบมาคุยกับทางการ แต่อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ยังไม่เห็นด้วย ซึ่งถ้าหากว่าแรงมากก็จำเป็นต้องแรงไป แต่ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย ส่วนผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องขอให้ความขอความร่วมมือกับทางการ
ผู้ส่งออกยังคงต้องแบกรับภาระอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่กนง.มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า ไปติดตามได้จากมติชนวิเคราะห์ค่ะ